น้องพีเจ ลูกชายของพุฒ จุ๋ย ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักดารา ว่าที่คุณพ่อคุณแม่ที่ใครหลายคนชื่นชอบ และรู้จักสำหรับดีเจพุฒ พุฒิชัย และจุ๋ย วรัทยา โดยล่าสุดทั้งคู่ได้เผยภาพอัลตราซาวด์น้องพีเจน้อย ดีเจพุฒ พุฒิชัย โพสต์คลิปขณะพาจุ๋ย วรัทยาภรรยาอุ้มท้องลูกชายไปตรวจครรภ์ พร้อมทั้งเผยด้วยว่ามาดูพีเจน้อยลูกพ่อครับ โตแค่ไหนแล้วนะ คิดถึงอยากเห็นแล้วงับ แม่จุ๋ยบอกว่ามาตรวจหลายอย่าง ผลตรวจหมอบอกดูดีไม่มีอะไรดีใจทุกวันที่ได้มา อยากรู้พัฒนาการเขาถึงไหนแล้ว เผยภาพอัลตราซาวด์ดีเจน้อยยกมือข้างขวาขึ้นมาแบบเท่ๆ จนพ่อแม่อดไม่ได้ ทำท่าเลียนแบบแซวความเท่ลูกชายไม่ได้ว่าที่คุณแม่ป้ายแดง บอกด้วยว่าอัลตราซาวด์ทุกอย่างออกมาปลอดภัยดี น้องเกือบ 1 กิโลแล้ว ใกล้คลอดแล้ว เลยตัดสินใจเลือกแพ็กเกจคลอดแบบ Exclusive 6 คืน 7 วันเต็มๆ เพื่อให้แม่มีความพร้อม เผื่อไม่ให้มีอะไรพลาด ซึ่งคุณแม่มือใหม่จะรวมหลายอย่าง เผื่อมีคุณแม่คนไหนสนใจ มีเชฟจากโรงแรมฮิลตัน มีวิตามินบำรุงหน้า นวดผ่อนคลาย ที่สำคัญคือการตรวจคัดกรองโรคพันธุกรรม รวม 40 โรค รวมในแพ็กเกจนี้ แม่ว่าคุ้ม โดยปลายปีมีกำหนดคลอดไม่รู้วันไหน หมอให้เวลา 4 สัปดาห์ พร้อมโชว์ท้องใหญ่จนพยาบาลทักคุณแม่ด้วย